หนึ่งสองสาม โอเคโอเค โอ้ยเอาเอา เอาเอาเอา หนึ่งสอง เออเออ เออ หนึ่งสองไปเรื่อยๆเอาเอา เปลี่ยนเอาโอเคโอเค ไป โอ้ยก็หอนหัวเถอะวะ ไปแม่ไปแม่ ไปหอนหัวเร็วๆหนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเค มาเปลี่ยนท่า โอเค ได้แล้วได้แล้วเออได้แล้วเออเออเออ เอาไปไป ยอบยอบ
พี่ชอบไปเด้อ
โอ้คัน
โอ้ยจะไป ไปวันเดียวเองน่ะ พรุ่งนี้มันวันอาทิตย์
โอเคโอเค
พรุ่งนี้มันวันอาทิตย์มันไม่มีหรอกตอนแค่วันอาทิตย์
โอ้ย แม่ง โอ้ อ่ะ หนึ่งสอง เอออ่ะเออ กล้องทั้งนี้กล้องทั้งนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอเค โอ้โอ้โอ้ เอาไปไป
ไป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 
เปลี่ยน
อย่าเฝ้าอย่าไปไปเนาะ
โอ้ย จะแมน
กล้องนี้ลูกกล้องเริ่มแล้วเริ่มจะไม่น่ารักแล้ว เคลียร์กันเองนะ เคลียร์กันเองนะ โอเค เริ่มสิพูดไปทางอื่นแล้ว
เอาไปนะเพื่อน
มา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  คุณครูวันนี้เชียร์หมอนทองไหม
โอ้ย
โอ้ยหมอนทอง
ถอยไปอีกเนี่ยถอยไปอีกเนี่ยถอยไปอีกเนี่ยจังหน่อย
จะบอกให้ว่ากินหมอนทองเข้าไปแล้วมันร้อนในก็เลยต้องกินเงาะ
เออ หนึ่งสองสาม โอเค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 ได้ละเปลี่ยนท่าเอาเนี่ย โอเคโอเค เอาเอา
เชียร์อะไรวันนี้
เออเอา เอากล้องกล้อง
หนูเชียร์เงาะ โอ้ยดอก พ่อไปเลย
เอา
โอ้ยจังไปมือ ไปวันจันทร์จะไปไปยังวันอาทิตย์ไปไปหมอลำก่อน
อ่ะเร็ว อ่ามองกล้องหนึ่งสองสามโอ้ย ปัดสิวา อ่ะมื่นตาเนี่ย เออเอาเอา เอาโอเคไปเอา โอ้ โอ้ยนายแม่ง เอาละเอาหนึ่งสอง
ถ่ายบ่
หนึ่งสอง โอเค
ยังค่ะ
ยัง เออส
อย่ามาว่าหลายวันนั้นหนูเห็นพี่น่ะขึ้นเก้าอี้เต้นอยู่
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว อ่ะหนึ่งสองสวย เปลี่ยนท่าค่ะ สวย สวย
วันที่สามสิบพี่ไปสิไปบอ สามสิบธันวาเขาสิไปเข้าดาวอยู่ห่าง
เอ้ย
บ่เป็นหยังหรอก บ่ตกนะ
อ่ะ
โอ้ย
เอา
เนี่ย ให้ลูกบ่เคยงามจากเทือแต่หน้ามางามๆก็บ่เคยได้งามน้ำเขา แล้วเป็นแต่อย่างหัว พ่อหนูเป็นสาวแล้วเด้พ่อ
เออ
งามได้จากลูกได้บ่
งามกว่านี้ตัวนี้
งามอีหยังนั่นเนื้อฉันน่ะ โจยังโลกกว่าล่ะ
ยิ้มยิ้มค่ะยิ้ม
เขาไม่เคยได้สวยสักทีหรอกส่วนมากตื่นสวย ใครชวนลูกพูดเนี่ย ยิ้มมาลูกยิ้ม
ยิ้มแบบเป็นสาว
ยิ้มบ่ได้ จะคือวันไหมยังไม่ได้เขียวเขียว เขียวเขียวเรียกที่เขาบอกเนี่ย
ขอรูปน่ารักหน่อย เดี๋ยวเรียกบอก เป็นเปียโนไหม เป็นเปียโนไหม
โอ๊ย เปลี่ยนสูตร ไหนแฟนอยู่ไหน เด้มันอยู่ใส่เวทีนี่จ้าอยู่หน้าไม่ดง
แถวเลี้ยงสวยปันเป็นเปียโน
ใครขอจีบอ่ะ
อ้าว
เอ้ย
สัมภาษณ์แล้ว สัมภาษณ์แล้ว
โอ๊ยสมัยสมัยนี้ปกติต้องให้ผู้หญิงจีบสันติปกติไรก็ให้ผู้หญิงเอาเงินไปสู่ขอสาว ไม่ได้แล้วนี่ น่ารักไหม เฮ้ยหนูรู้ว่าพี่พี่นั่นน่ะเป็นคนไปจีบพี่เขาพี่เขาก็อยู่ของเขาเองแกเองแหละหนูไม่ไปสู่
แฟนน่ารักไหม
เอา คือว่าแบบนี้ แสดงความยินดีหน่อยเขาจะเป็นทนายแล้ว
จะเป็นทนายแล้วเหรอ
ใช่
ทนายอะไร
ทนายจริงๆสอบทนายเลย
โอ๊ย ลาสิบ่ได้จองเป็นทนายของหลาไว้บ่
ทนายคืออย่าง
ล็อกคิวไว้เลย
บอทนาย
ตาแดงแม่บอดผู้สาวต้อดาบ
ทนายส่วนตัวเลย ดิวทนายส่วนตัวไว้นะครับ ทนายอุ๋งอิ๋ง
ไม่ใช่ประหารหัวสุนัขนะ
อันนั้นมันเป่าวุ้นจิ้นลูก
บ่ได้เด้แนวสิ
ถ่ายรูปเนี่ย ถ่ายรูปก่อนมาให้ถ่ายรูปอยู่ มองกล้องหน่อย
โอ้ย
บอ จะว่าจะของว่างามเหมือนเอาจะของจะโซอยู่
ถ่ายไม่ได้ใส่แล้วเป็นทันทีแต่เราใส่แล้วพังเลย
ชมมาดูของงามเลยจ้ะว่า
ไปแล้ว
ไป
เอาไปเอาขึ้นหัวกันเลยนะที่เดียวเนื้อ
น้ำน้ำน้ำ
น้ำน้ำน้ำมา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  ไปจังสั้นล่ะบ่เป็นหยัง ส่งลูกสาวขึ้นรถแล้วนะคะทุกคน
เอาเด้อรถจะไปเด้อนั่น รถจะไปเด้อนั่น
ทองขาวตื่นลูกเดี๋ยวรถเหยียบ
เดี๋ยวรุดอะไร
เ
เดี๋ยวรุด
ดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุดเหยียบอ่ะ
โคตรแกล้ง
เออ อย่ามารับยางตามอุ้ย หยุด ยังมาหอดแปด เออย่างตามแล้ว
My pretty pretty boy I need you
โอ้ยเกิดทันพร้อมแม่
Pretty pretty boy I do
รถมาแล้วเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เฮ้